มีคนใดเพียงพักใจนั่นก็ที่สุด
เออ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ It Takes Two Chapter ที่สี่แล้วนะคะ
ค่ะผม
อือฮึ
ต้องพากย์ใหม่ไหม
ใช่
Where are we?
เราอยู่ที่ไหนกัน
ผมไม่รู้เลย
Voila! Oh,
อยู่
วะ
you're inside your family's cuckoo clock.
Eh?
เยี่ยม
Hey, you wish you could clone yourself. Now you can! And Cody, with no sense of time, you will now be able to control time! Yeah! Go! Oh, look at that!
ว้าว
Hey, whoa!
ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ
อืม
Is that me?
นั่นคือฉันเหรอ
It's you and me.
คุณกับผมตั้ง หาก
That's right! But as you can see, you're on parallel
<chuckles> เกลียดอะ
อืม
tracks, not connected.
เกลียดด็อกเตอร์ฮาคิม หมั่นไส้
You must follow these tracks and make them meet again.
ชอบเด้งเอว
อืม
Remember that! If you succeed, you will be rewarded your first piece of the letter.
เอ้าไม่เป็นด็อกเตอร์ฮาคิมแล้วเห รอ หึ
อืม อืม
Good luck!
คิดอยู่คิดอยู่
ว้าว
Where does he go?
<laughs> เขาไปไหนแล้วอะ
So, uh, why do we need to follow
เออทำไม
ทิ้ง
เราต้องตามตุ๊กตา
wooden dolls?
The book said we have to make the two meet.
ไม้ นี่ไป
So what?
Let's just do it. We need Rose's letter to break the spell.
ควบคุมเวลา
คืออะไรอ่ะ
เขาควบคุมเวลาส่วนบี
And off they go.
วางร่างโคลน ไป ตามไปเถอะ
วางร่างควรวางไงอะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
เอาบี
นะ
ไปเลย
มาแล้ว
เออแล้วเขาจะไปยังไง
อ้าวแล้วเขาทำไงอ่ะฉฉันจะช่วยยังไงอะก็วิ่งมาสิอ๋อตอนแรกวิ่งไม่ได้เหรอ
อืมก็ยืนใช้นาฬิกาอยู่
ทำไงต่อฮะอ๋อ
Hey, maybe you can reach the door before it closes with your clone.
ก่อนมันจะปิด
อืม ไปวางร่างโคลนไว้หน้าประตูแล้วก็พอสับสวิตช์ลงก็กลับไปร่างเดิม
วางร่างโคลนไว้หน้าประตู
อ่าอืม
ก็กลับไปสับสวิตช์
อ่าแล้วบีก็ว้าร์ปกลับไปที่เดิม
แล้วก็กลับแล้วเธออะ
บีก็ดูของแถวๆนั้นน่ะมีอะไรที่ช่วยเขาได้บ้างอ่ะ
อะไรที่ช่วยเธอได้บ้างอ้าโอ้ด่านนี้ยากมาก
อืม ไม่ยากหรอก
เออแล้วฉันจะไปยังไงอ๋อนี่มี F ให้กด F อะแต่งงอึ๊บอึ๊บแล้วไงต่ออะ
กดไว้นะคุมเวลาแล้วเธอต้องโหนไปฝั่งนู้นมั้ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าเออเช็คดูอะมีอะไรให้ทำหรือเปล่า
ไม่มีอะ
มองดีๆค่อยๆมอง
มีให้มีให้เดินหรือเปล่าต้องเดินไหมเดินไปหาไหม
นั่นนู่นข้างบนไงปุ่มบอกแล้วว่าให้ค่อยๆมองเอาขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่กลับไปที่สลิงนั่นน่ะปุ่มฝั่งนั้นน่ะ
ไหน ห้องไหน
นั่นแหละฝั่งนั้นแหละที่เธอมอง
อ๋อนี่เหรอ
เออ
I must say, that looks pretty impressive.
เออฉันต้องบอกเลยว่า มันก็ดูน่าประทับใจอะนะ
Yeah, whoever designed this knew what they were
แล้วเธอต้องทำไงอะฉันจะลงไปยังไง
doing.
อ๋อทางนี้เหรอหรือเปล่าแล้วเธออ่ะฮะแล้วเราจะไปทางไหนกันต่อซ้ายหรือเปล่าอ๋อเราต้องขึ้นไปทางนู้นอะใช่ไหมใช่ไหม
อือฮึ น่ะ
อ๋อแล้วเขาจะขึ้นไง
ยืนบนหัวนก
ก็อืมควบคุมยากจังแป๊บนึงนะเออทางนี้ชึบขึ้นไม่ได้อ่ะ
มันให้ทิ้งร่างโคลนดี
เธอมาครับ ทิ้งร่างโขน
เราลองกลับมา
แล้วไงต่อ
กลับมาก่อน
กลับ
ไปยืนฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยนั่นน่ะเออ
กลับ อ๋อ
เอาแล้วบีลองกลับไป
กลับไป อ๊ะ
ทิ้งไกลเกิน ว่า
เออ
ลึกๆเลย ลึกๆอ่า อุ๊ย
งง
ไม่มีอะไรต้องงง
เออ
กลับไป
แล้วก็กลับมา แล้ว
อ่าฮะแล้วเขาค่อยยก
แล้ว
อืม แล้วก็ไปตรงปุ่มเลย
ไป โอ้ อ๋อ なるほど อุ๊ย มันด่านใช้สมองนี่นา ยากชะมัดเลยอะ
ไม่มีทางไปต่อแล้ว กลับมาบี
ก กลับไปเหรอ?
no no อีกทาง
หือ
ไต่เชือกอะไต่เชือกประตูที่มันปิดอยู่มันเปิดแล้ว
อ๋อ ลงไปหาเหรอ ต้องลงไปหาไหม?
ไต่เชือกไงนั่นน่ะ ทางนั้นน่ะ
เขาจะไปไต่เชือกได้ไง เขาก็ต้องขึ้นมาทางนี้ก่อนสิ
นู่นไง ก็กด F ไง ไต่ได้บี ไปใกล้ๆสิ
นี่เหรอ?
อืม
อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค แล้วก็ อันนี้คือทำอะไรอะ?
แก้ puzzle ก่อน
อ้อ การเรียนรู้น่ะ การเรียนรู้ อันนี้คืออะไร?
เอาบีไปยืนยืนตรงตะเกีย
เออ ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหน แล้วฉันเป็นใคร ฉันต้องยืนตรงนี้ใช่ไหม?
เออ
โอเค <laughs> เออ แล้ว แล้วไงต่อ?
เขา ให้รอเขาควบคุม
อือฮึ อ๋อ ยกขึ้นเหรอ เธอต้องยกฉันขึ้นใช่ไหม ฉันต้องเข้าไปในลิฟต์หรือ
ยก
โอเค
แล้วก็ทิ้งร่างโคลนไว้แล้วก็ลงมา
ลงแล้ว
ลงแบบไม่ต้องตาย
อ้อ
เออ ทิ้งร่างโคลน แล้วกลับไปที่เดิม
หมุนจอไม่ได้อะ
ก็มันล็อกจอไว้ไงหมุนได้ไง เนี่ยแหละหมุนได้ละ
แล้ว
ไปต่อไงบี
อ๋อ แล้วทิ้งตัวเองไว้ทำไมเข้าใจ
ทิ้งตัวเองอะไรอ่ะ
There we go.
นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะฉันไม่มีทางเดินไปต่อ
ก็โดดลงมา
อันนี้น่าจะเดิน
กลับไปที่เดิมบีไม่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 ลงตรงนั้นได้เลยน่ะลงมาเลย ไปต่อไปต่อ เออ ทางนั้นแหละ ขวา
โอเคอ๋อต้องพาตุ๊กตาไปให้ถึงเส้นชัยงั้นเหรอ
ใช่
ก็ดันไปสิดันไป
นี่ต้องยืน
อ๋อทำไมเมย์ดูเหนื่อย
อืม เอาเลย กลับไปที่เดิม บีวางร่างโคลนไว้แล้วเนี่ย
Oh! Cody, look at this one in the center.
ๆโอ้คอดี้ดูตรงกลางตรงนี้สิแล้วต้องทำไง
ก็เลาะมาไปยืน
โอ้โหโอ้ยแบบว่าวิสาดมากใช่ไหม
อือฮ
มันดูเป็นเวทมึนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชอบจัง
Whoa, wow.
โอ้ ว้าว
So cool.
สุดยอดเลย
So pretty.
สวยงามมาก
But where are the wooden figures?
แต่ว่า พวกหุ่นไม้ไปไหนแล้วอะ
Did we lose them already?
เอ่อเราคาดกับพวกมันไปแล้ว
Now what?
ทีนี้เอายังไงต่อล่ะ
No.
ผมก็ไม่รู้สิ
That book say anything about what we do if we lose track of those guys?
เจ้าหนังสือ นั่นบอกไหม ว่าถ้าเรา คาดไปทำ
No, he was just blabbing on and on about time.
ไง
เข้าแต่พูดพล่ามเรื่องเวลา ไปเรื่อยอะ
Oh, yeah.
Hey, and you agreed with him.
จริงด้วย
อ๋อคุณก็เห็นด้วยกับเขานะ
ก็
It's true.
มันก็จริง
You're never at home.
คุณไม่เคยอยู่บ้านเลย
Cody,
โคดี้
do you really think I'm choosing to be away from home?
คุณคิดจริงๆเหรอว่า ฉันเลือกที่จะอยู่ห่างจากบ้านน่ะ
I don't know.
ผมไม่รู้
That's just what it's been like for a long time.
แค่ มันเป็นแบบนั้น มานานมากแล้ว
Well, it's not my choice.
ฉันไม่ได้เลือกนะ
What do you mean?
คุณหมายความว่ายัง ไง
If I lost my job,
ถ้าฉัน ตกงานเราก็เสียทุกอย่างไป
we'd lose everything.
Okay.
โอเค
But when you're never around,
แต่ถ้าคุณไม่คอยอยู่ด้วย
we lose us.
เราก็เสียพวกเราไป
Oh my god
Hey, look.
ไม่เป็นไรนะบีเขา
นี่ดูสิ พวกมันอยู่ตรงนั้น
ทำ work from home ตามพวกมันไปเถอะ
Let's follow them.
อืม
<laughs> Let's go ไหนอะแอะอันนี้คือกระดิ่งกุ้งกิ้งกระอีปิ้งปองเนี่ยเหรอ
อืมออกกดแล้วก็ว้าวกลับไปที่เดิมบีรีบกดสองปุ่มพร้อมกันเขาช่วยกดไม่ไม่ได้อะ
แล้วเธอทำอะไรอะ
You gotta move faster, man.
เขาคุม กระดิ่งไม่ให้มันทับเธออยู่นี่ไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเขาต้องเขาต้องกด E ก่อน
อืมทิ้งร่างโคลนสิ
เออฮะ
ก็บีงงอะไร
แล้วทำไมมันกดก็กดอะไรอะ
เยอะกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมแล้วก็รีบกดกดปุ่มรีบกดสองปุ่มพร้อมกันอ่ะ
แล้วเขาจะกดสองปุ่มพร้อมกันได้ไงอะ
ก็บีวางร่างโคลนไว้ตรงนั้นใช่ไหมกด E ตรงนี้แล้วกลับไปที่เดิมไง
กด E ตรงนี้
What? ใช่ใช่กด E แล้วกลับไปที่เดิม
อ่ะกด E ตรงนี้
กด E อีกทีรีบออกมาเดี๋ยวแบนนะ
Gotta keep following those dolls.
อ๋ออ๋อได้แล้วเข้าใจแล้ว <laughs> เขางงอ่ะ
Fire!
โอ้บ้านไฟไหม้บน แผ่นไม้น่ะ
The dolls need our help!
ต้องช่วย
ช่วยไงเออ
บีต้องไปขี่เมฆมั้ง
อ๋อ
ข้างบน
ไม่เห็นก้อนเมฆสักก้อน
เงยหน้าสิข้างบน
ไหนอะ
ข้างบนไง
เขาจะไปขี่ได้ไง
ก็ไต่ขึ้นไปสิ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาคุมฝนอ่า
มันไงต่อ
สั้นๆได้ด้วย
ลงลงสีลงโอเค
อ้าวหมด
Success once again! There they go.
I wonder where they're going.
สำเร็จอีกครั้งไปกันเลยแล้วฉันจะลงยังไง
สงสัยจังว่ามันจะไปไหน
เอาล่ะ เอ้ยเมื่อกี้มันมีให้กด F กดไปไหนอะ
เที่ยวเมืองเนี่ยบี
โอ้ แอะ <chuckles> อ๋อฉันตกน้ำงั้นเหรอ แล้วฉันต้องไปไหนต่อฮะกระโดดเธอกระโดดฉันกระโดดใครกระโดด ไปไหน ฉันต้องทำยังไงอันนี้กด F เพื่อ
ผม
แป๊บนึงนะคิดก่อน
ผมยึดสะพานบีไปดูข้างหน้า ทำอะไรได้บ้างตัวบี
สะพาน ฉันจะลอยไหมโอเค เอ้ย
บีไปไหนแล้ว
นี่ไง
นั่นน่ะปุ่มนั้นน่ะปุ่มนั้นน่ะ
ไหน
หันนั่นน่ะตรงเขาอะ
เออ เออตรงไหน
กันข้างๆปุ่ม <laughs> ขวาเธออะนั่นน่ะปุ่ม
อ๋อ
เหยียบไหมที่ อ๋อเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยเหยียบปุ่มนั้นแล้วแล้วก็รีบกลับมาหยิบอีกปุ่มหนึ่ง เขาจะได้ล็อกสะพานไว้ได้อะ
แป๊บนึงนะงง
อี ไอ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วก็อีกปุ่ม
ได้ไหม
โอเค
Look at that handsome
เออ
guy go.
He is quite handsome, actually.
เขา
<laughs>
Hey,
ก็หล่อจริงๆ นะ
keep up with the dolls!
นี่ตามตุ๊กตาพวกนั้นไป แล้วฉันเดินทำไมไม่สไลด์ งง ให้ตายเถอะนี่มันเกมที่ใช้สมองสุดๆไปเลยอะ
อืมก็ดีแล้ว
All right. Now, to just open this gate. Should be a breeze.
อ่ะ ฉันอีกแล้วสินะ เอ
ไม่ ช่วยกันเนี่ยแหละ ปรับ
อ๋อ
เข็มตามข้างบนอ่ะ
เข็มสั้น
โอ้ย
อะไรเหรอ
No, no, no!
ไม่ไม่นะ
Where'd they go?
พวกมันไปไหนแล้วอ่ะ
Now how are we gonna follow them?
ทีนี้เราจะตามไปยังไง
Cody, stop whining.
โคดี้เลิกงอแงได้แล้วหาทางอื่นกันเถอะ
I wasn't whining.
ผมไม่ได้งงแงนะ
เด็กขี้งอแงเหรอเนี่ย
ไปบีไปเที่ยวก่อนไป เขาทำมาทั้งที สำรวจรอบเมืองอ่ะบี
Looks like a horse derby.
อ๋อ
Cody, come and see.
ฉันชนะ
โอ้สักครู่ในบี
มา ทำไมจ๊ะ
เออเขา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 แหลกอะไรก็ไม่รู้มันหนึ่ง
โอเคอืมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ผู้เล่นอีกคนออกจาก session เขาก็เกมเด้ง
เรียบร้อย crack <laughs> It take two crack โอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่เป็นไรนะเขาออกได้ออกได้นะไม่เป็นไรนะ
ครับครับสุดสวย
สุดสวยอะไรโอ้
หืม
แล้วเธอจะเล่นต่อไหมหรือว่าไว้ก่อนเบ
ครับ
ครับแปลว่าอะไร
กลับมาละ
ฮะกลับมาแล้วคือเล่นต่อใช่ไหมได้ยังเข้าได้ยัง
อืม กำลังเข้าใหม่
โอเค มันจะ save ให้ใช่ไหมเห็นน้องหมุนหมุนอยู่ตอนที่เราเล่น
คงงั้น
โอ้ยพี่อยากเล่น ที เอฟ ที
อยากอะเนาะ
อะไรนะ
อยากหรือไม่อยากนะ
บอกว่าพี่เอกเล่น ที เอฟ ที
อ๋อ
พี่เอกลงแรงเหรอ
ใช่แพทละ
อ๋องานจ้างแน่เลยเล่นโมบาย เพราะว่าถ้าเป็น เอ็กจริงจะเป็นฮีโฟวะ Like it like it อืมขนมไปไหน อ๋ออยู่นี่ ทำมายัง
ฉันเดี๋ยวฉันไปครับ
โอเค